One, two, three, come on!
โอ้ผักที่นั่งก็มีเด้อค่ะปลูกไว้ผักกาดกับบักพริกค่ะ มะเขือเทศก็สิบ่ได้กินอยู่บ่แดงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผักสลัดเอามาไปกินกับป่นเด้อค่ะผู้ใดอยากได้นะคะ ปลูกไว้เพราะได้ตั๋วเจ้าของไว้อยู่บ้านเฮานะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องป้องไปค่ะ บัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวของเขาน้อยค่ะแม่ ในสมัยตั้งแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดที่บ้านตาดทอง นี่แหละครับพี่น้องค่ะแนวกินก็ได้ค่ะนี่ละผักที่เก็บเมื่อกี้นะคะผักสลัด ที่ปลูกเองหน้าบ้านระเบียงบ้านนางนะคะ ก็มีไข่ต้มแล้วมีน้ำพริกนะคะนี่แหละค่ะแนวกินมื้อนี้มาแซ่บนำกันเด้อจ้ามา สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุขคนเด้อค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาค่ะ มาถึงช่วงทอล์กเทยไทยอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเขียน เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะถามมาว่าอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอใดว่าสันว่าเนาะค่ะ กสิบอกนะคะอยู่อำเภอเมืองสวงเด้อค่ะพี่น้องค่ะหมู่บ้านก็บ่ได้ไกลจากตัวอำเภอปันใดนะคะเมืองสวงก็ไกลจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรได้ค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านของตัวโตก็ได้อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นคนอีสานโดยกำเนิดนะคะพ่อแม่พี่น้องก็อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ จบไปแล้วเนาะค่ะ วันข้างหน้าก็สิบอกหมู่บ้านบอกนั่นบอกนี่ไปจังว่ากันเนาะค่ะมื้อนี้สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนิดหนึ่งว่า ก็มีโอกาสได้เว้าเนาะค่ะอยากเว้าให้ฟังว่าพ่อแม่ตัวโต คิดจังใดที่มีลูกเป็นเกย์เป็นกระเทยนะคะ แต่ว่าที่กล่าวมาก็คือต้องเท่าความนิดหนึ่งเพราะว่ารุ่นโตๆนะคะก็มาฮอดหลักสี่แล้วเนาะค่ะ ในรุ่นก่อนนู้นการที่เป็นเกย์เป็นกระเทย มันก็ยากก็ลำบากกว่าตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้มีทั้งโลกโซเชียลสื่อต่างๆโทรทัศน์ ต่างๆเขาก็ตีแผ่หลากหลายเรื่องนะคะคนดังคนเด่นต่างๆก็มีหลากหลายคนนะคะคนก็เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ในตอนนี้ตอนนู้นน่ะลำบากมากเด้อครับพี่น้องค่ะการสิสื่อสารให้คนรู้ว่าเฮาเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็แสดงออกเต็มที่บ่ได้คือซุมื้อนี้เนาะค่ะซุมื้อนี้นำรถแห่เอ่ยนำหมอลำเอ่ยนำหันนำนี่กะแสดงออกกันได้เต็มที่อย่างเปิดเผยทันทีนะคะอยู่หน่อยๆไล่มาตั้งแต่ไอ้สามที่ขวบห้าขวบจนมาฮอดสิบกว่าปีมื้อนี้ก็สามารถแสดงออกได้ว่าเจ้าของเป็นอีหยังนะครับพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนเด้อค่ะแม่โตโตนี่ตอนมีท้องนะคะตอนมีโตโตนะคะ เพิ่นมีลูกแฝดตัวค่ะพี่น้องค่ะแม่ก็มี ลูกแฝดนะคะโตโต้แฝดกับผู้หญิงนะคะแต่ว่าผู้หญิง ก็ตายไปตั้งแต่ตอนได้อายุประมาณปีกว่าๆนะคะตอนนั้นก็ลำบากทุกข์ยากปากหมองนะคะ พ่อก็ไปทำงานเนาะค่ะ แม่ก็อยู่บ้านนะคะเบิ่งลูกน้อยจังซี่นะแต่ก่อนนี่ตอนที่คลอดลูกใหม่ๆนะคนแห่มาเบิ่งหมดหมู่บ้านเด้เด้อค่ะพี่น้องคะว่าเป็นเรื่องที่แปลกที่คลอดลูกได้สองคนนะคะแม่ก็เคยเว้าสู่ฟังเรื่อยอยู่ค่ะว่าเวลากวยอู้กวยเปลงสินะคะ ก็กวยพร้อมกันสองข้างนะคะเอาลูกกินนมก็กินสองข้างบางครั้งนะคะคนก็แห่มาเบิ่งหมดหมู่บ้านพุ่นนะคะเฒ่าซุมื้อนี้เวลาโตโตเมียบ้านหรือว่าเห็นผู้เฒ่าเก่าๆรุ่นเก่าๆก็สิเว้าถึงเรื่องแม่เรื่องหยังให้ฟังอยู่เรื่อยนะคะ ตอนนั้นแต่ว่า แฝดผู้หญิงน่ะล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วเรามีช่วงหนึ่ง ตอนโตโตเริ่มใหญ่ขึ้นมาโตโตคิดเสมอเด้อค่ะพี่น้องขาได้ยินเรื่องเล่าเก่าๆแล้วค่ะคิดว่าเรื่องว่าน้องสาวเฮาเข้ามาอยู่ในร่างเฮาอันนี้ก็ว่าไปน่ะนะคะ หรือไอ้น้องผู้เสียไปแล้วเครื่องนึงมาอยู่ในเฮาเฮาก็บอกเจ้าของว่าถือว่าเฮาเป็นอีหยังคิดอยากนึกคิดอยากสู้คิดอยากแม่นก็แม่นคิดอยากแต่งตนแต่งตัวอยากเป็น แม่ยิ่งกับเป็นก็เลยเป็นสองฝักสองฝ่ายไอ้ต่อต้านกันในอารมณ์ในความรู้สึกนะคะในตอนนั้นนะคะ ก็สร้างเถอะเนาะค่ะอดีตก็คืออดีตก็บ่ได้ว่ากันนะคะ เท่าซุมื้อนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะโตโต้ก็บ่เคยได้ถาม ว่าพ่อกับแม่รู้สึกจังใดกับโตโต้จักเที่ยเด้แต่ว่าแม่นั่นโอเคอยู่เพราะว่าเราเป็นแบบนี้ส่วนมากก็จะ คุกคีตีมงกับแม่มากกว่านะคะก็แม่โตโต้ก็ถึงกอดถึงหยอกถึงนวดถึงบีบขาบีบแข้งให้กันมาตลอดหลากหลายปีนะคะโตโต้กับแม่นี่สิซ้ำหมู่กันมากกว่านะคะสิบอกกับแม่ได้ทุกทุกเรื่องนะคะส่วนมากนะคะเรื่องชีวิตเรื่องการใช้ชีวิตกับฝรั่งกับอันนั้นกับอันนี้ก็สิเว้าสู่แม่ฟังไปเรื่อยๆหลายอย่างแต่ว่าพอ character ของพ่อลักษณะของพ่อโตโต้คือเพิ่นเป็นคนเงียบนะคะ ก็เดาใจยากอยู่แต่เวลาเวลาโตโต้เว้ากับเพิ่นก็สิเว้าเป็นงานเป็นการมากกว่านะคะก็สิเว้าเรื่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พ่อเพิ่นก็รับเหมาแต่กี้นะคะเพิ่นก็รับเหมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังนะคะก่อส่งก่อสร้างก็ว่าไปสมัยเพิ่นเป็นหนุ่มพ่อโตโต้นี่เพิ่นเป็น พระเอกหมอลำเก่าตัวครับพี่น้องป้องไปค่ะแต่ห้าสิบปีก่อนไปพุ่นนะคะ เพิ่นเป็นพระเอกหมอลำเก่านะคะสมัยเพิ่นมันก็ลำบากเนาะค่ะพายกองพายเพแค้นพายพิณข้ามทงข้ามทาไปเป็นกลุ่มกันหาคนบ่เกินสิบคนนะครับไปลองไปลำบ้านนั่นบ้านนี้นะคะ มารุ่นนี้เพิ่นก็บ่อยากให้ลูกเป็นคือเพิ่นบอกว่าสมัยแต่กี้ไอ้เป็นหมอร้องหมอลำมันลำบากเนาะค่ะบ่คือสมัยนี้สมัยนี้หน้าตาดีอีหยังดีเสียงพอใส่ได้ก็โอเคแล้วเนาะค่ะก็เข้าวงเข้าหยังก็มีชื่อเสียงได้เนาะค่ะมันก็แตกต่างจากสมัยก่อนค่ะนิยมสมัยก่อนต้องเสียงดีอีหลีจังซี่นะคะคนจังสิจ้างเนาะค่ะ อันนี้ก็โง่เข้ามาเนาะค่ะบ้านนี้เฮาก็ไปโรงเรียนนะคะก็เคยถืกหมู่ล้ออยู่หรอกค่ะตอนชั้นประถม หมู่ก็ล้อแด่หยังแลนะคะตามประสาเด็กน้อยเฮาก็บ่ได้ว่าค่ะเฮาไปเรียนฮอดปฮอดชั้นป สี่พอดีก็มีอยู่มื้อหนึ่งอยู่ดอกค่ะ หมู่ก็ล้อโตโตเมิดห้องพุ่นล่ะค่ะโตโตก็เคยเอ่ยขึ้นมาคำหนึ่งอยู่ดอกว่าข่อยบ่ได้เป็นกระเทยเด้เว้าใส่เว้าใส่หมู่ใส่พวกในในโรงเรียนนะคะครูก็เข้ามาได้ยินพอดีครูก็เลยมาจับคำนี้ขึ้นมาข่อยบ่ได้เป็นกระเทยเด้ครูก็เลยมาเว้าเรื่องโตโตน้อยหนึ่งนะคะก็ว่า กะตอนนั้นกะถูกเพื่อนล้อเพื่อนหยอกในโรงเรียนน่ะหลากหลายอย่างเนาะค่ะพอหลังจบประถมแล้วนะคะ ก็ค่อยเริ่มเข้าสู่ รุ่นที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะโตโตบ่ได้เรียนต่อเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะจบประถมแล้วก็เงียบไปพักหนึ่งโตโตก็ออกมา จบมไอ้จบป หกนั่นล่ะค่ะหลังจากนู้นมาจังมาเรียนเอากศนนะคะม สามม หกก็มาเรียนเอาเองนะคะ ระบาดนี้ชีวิตเป็นแบบนี้ ก็ยอมรับว่าต้องพิสูจน์หลากหลายอย่างเนาะค่ะชีวิตที่เป็นเกย์เป็นกระเทยต้องพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็น โตโตมีพี่น้องนำกันสามคนนะคะซุมื้อนี้ก็คือมีเอื้อยผู้หนึ่งน้องชายผู้หนึ่งแต่ว่าดีแนวหนึ่งว่าเอื้อยก็มีลูกแล้วพ่อแม่ก็อยากมีหลานเนาะแต่กี้เนาะ เอื้อยก็มีลูกน้องชายก็มีลูกไปเฮาก็เป็นแบบนี้บาดนี้ก็เลยเท่ากับว่าได้ลูกสาวผู้หนึ่ง ได้เป็นเกย์ผู้หนึ่งได้เป็นได้ผู้ชายผู้หนึ่งซะไปกับครอบครัวก็โอเคไป เอื้อยก็อยู่ใกล้พ่อแม่อยู่ค่ะเพิ่นก็มีลูกหลานเหลนหล่อนก็พอได้ บ่ได้เหงาผู้เฒ่าอยู่ค่ะแต่ว่าตอนที่เป็นอายุขึ้นมาประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปีนั่นโตโตก็เฮ็ดนา ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดทุกอย่างนะครับพี่น้องป้องไปค่ะสมัยรุ่นเฮานะคะรุ่นโตโตเองก็ พ่อแม่ก็สอนมา นี่เนาะค่ะเด็กน้อยมันบ่ได้ดื้อได้มึนคือสมัยนี้นะคะแต่กี้เลิกโรงเรียนมาหนึ่งเขาเป่าไฟแนวใดเฮ็ดได้เฮ็ดเมิดไปเอางัวเอาควายซอยพ่อแม่กลางทงกลางทาเลิกเรียนมาจังซี่นะครับพี่น้องค่ะ ตื่นตีสามตีสี่ พ่อก็ไปไถนาอยู่ทงอยู่ทาแล้วนะคะตีห้าโตโตกับเอื้อยก็ออกไปเปิดวิทยุวอนวอนไปยางนำทางเจียนไปออกไปพูนไปดำนาเอ่ยไปเกี่ยวเข่าเอ่ยนะคะ สมัยตะกี้เฮาก็เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ค่ำมาเฮาก็ต้อนควายต้อนงัวเข้าบ้านนะคะอันจังว่าพอไปหาเห็ดเฮาก็เข้าดงเข้าป่าส่อนหวกส่อนหยังนำทงนำทาได้อยู่ได้กิน กะคิดเห็นชีวิตแบบนั้นก็มีความสุขนะครับพอเราได้ย้อนคิดไปก็มีความสุขนะครับสมัยเทคโนโลยีต่างๆบ่ทันสมัยขึ้นนะคะสมัยตอนนั้น คุณค่าของชีวิตคนก็บ่ได้ บ่ได้อิหยังก่อคนบ่ได้มายึดถือคุณค่าทางวัตถุมากเหมือนทุกวันนี้วัตถุนอกกายมีค่ามากกว่า คุณค่าทางจิตใจเนาะครับพี่น้องค่ะเปรียบใส่โลกสังคมสมัยนี้นะอันเฮาว่าเนาะค่ะก็แต่แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะค่ะโตโต้ก็เฮ็ดทุกอย่างนะคะหลังจากนั้นก็มาเฮ็ดงานโรงงานอยู่ในกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่จำความได้จนป่านนี้โตโต้ก็ส่งเสียพ่อแม่มาตั้งแต่โตโต้จนอายุสิบเจ็ดปีจนป่านนี้เด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ก็บ่ได้ว่านะคะ เฮาก็เฮ็ดได้ทำที่เฮ็ดนะคะจนเฒ่าซุมื้อนี้เวลาเมียบ้านไปแม่ก็สิบอกโตโต้ตลอดนะลูกนะทำเพื่อเจ้าของนำเด้อว่าซั่นครอบครัวก็คือครอบครัวว่าซั่นดอกทำเพื่อเจ้าของนำเก็บหอมรอมริบอันนู้นอันนี้เพื่อชีวิตของเจ้าเพื่ออนาคตเจ้านำก็ว่ากันไป ก็ทำงานกรุงเทพนะคะ ก็หลากหลายหม่องนะคะ จนได้ไปทำงานที่พัทยาพี่ละค่ะจน จากหลายๆคลิปก่อนก็สิมีบ้างอยู่ค่ะตัวโตก็เว้าถึงว่าตัดสินใจจากเหตุงานอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานเซเว่นตัดสินใจไปอยู่พัทยาย่างลงมาหางานนะคะ กว่าสิเข้าวงการเฮ็ดงานบาร์เฮ็ดงานร้านอาหารเฮ็ดงานคาเฟ่ในพัทยากว่ากว่าสิกล้ามาคุกคีตีโมงกับฝรั่งนะคะ แล้วเท่าซุมื้อนี้เวลาโตโตกลับบ้านไปนะคะก็รู้อยู่ดอกค่ะพ่อแม่ก็ฮักลูกสุคนเนาะ ซุมื้อนี้พ่อมากกว่าเด้อค่ะ เวลาโตเสียอำลาพาจาก หลังจากมาอยู่พัทยาหรืออยู่กรุงเทพหลายปีแล้วค่ะก็ไปไปมาๆแต่เวลาสิจากบ้านมาแต่ละเที่ยพ่อแม่เพิ่นก็นับมือเฒ่าขึ้นเรื่อยๆ มีแต่พ่อโตโตนะคะส่วนมากนี่เวลาโตโต ไปล่าหรือ พ่อโตโตส่วนมากส่วนนี้ไม่ใช่พ่อโตโตจับมือแล้วว่ากอดโตโตนะคะเราก็น้ำตาไหลไม่ได้พ่อนะมากกว่านะคะขนาดพ่อเป็นคนบ่เคยเว้าดอกค่ะแต่ว่าแม่แม่ว่าเป็นหยังแม่เราก็ใจแข็งได้เราสอนอยากให้ลูกเต้ามีความอดทนนะคะ แม่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าจะไปซ่าพ่อตัวเด้อว่าฉันจะไปสนใจพ่อตัวโตอะไรหัน หันโตโตก็เลยหันหน้าคือว่าหันหน้านี้เราบ่ต้องหันมาเบิ่งดอกว่าซั่นว่าหาล่ะขึ้นรถขึ้นหยังไปโลดลูกว่าซั่นว่าขึ้นรถไปรถบขสหรือว่าไปเครื่องบิน เวลาสิกลับมาเมืองนอกจังซี่คือกันค่ะพ่อซุมื้อนี่สุเป็น ส่วนมากพ่อล่ะค่ะสิฮ้องไห้ส่วนมากแม่ก็สิน้ำตาคลอนิดๆแต่ว่าโตโตนี่บ่ต้องบรรยายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็น้ำตาไหลตลอดเมียบ้านแต่ละเทียอำลาพาจากเวลาหันหลังขึ้นมานะคะแต่ว่าเฮากับพิสูจน์ให้เพิ่นได้เห็นว่านี่แหละอีเกคนนี้อีกระเทยคนนี้แหละค่ะที่ได้ซอยพ่อซอยแม่ซอยพี่ซอยน้องเท่าซุมื้อนี้เฮาก็ภูมิใจแต่ว่าการเป็นแบบนี้มันก็ได้พิสูจน์หลากหลายอย่างนะคะต้องใส่ความสามารถอีหลีพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นเพื่อนบ้านเห็นว่ามันเฮ็ดได้ว่ามันเป็นแบบนี้มันก็ได้ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้นะคะต้องพิสูจน์ให้คนเขายอมรับตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะก็สิผิดแปลกแหวกแนวอยู่แล้วแต่สมัยแรกสมัยก่อนพุ่นแต่ว่าสมัยนี้โอเคอยู่ค่ะโลกมันเปิดกว้างขึ้นนะคะจังหวะตุโตอยากเว้าพอดีนะคะก็เลยเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเท่าซุมื้อนี้โตโตก็บ่เคยได้ถามถามพ่อเด้อค่ะว่าพ่อรู้สึกจังใดที่มีลูกเป็นแบบนี้ก็บ่ได้ถามกันจริงๆแต่ว่าเฮาก็มองสายตามองการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างพ่อเพิ่นก็สิโอเคแล้วยอมรับได้แล้วนั่นล่ะค่ะส่วนมากสิเว้ากับแม่ซะมากกว่านะคะโทรไปแล้วเที่ยก็เว้ากับแม่แม่ก็บางเที่ยก็เว้าเว้ากับพ่อบ่กับพ่อก็บ่เคยมีแนวเว้าเนาะค่ะส่วนมากสิถามว่าจังใดฝนตกไปได้ลงไร่ลงนาแล้วไปพวกเจ้าเป็นแบบใดก็สิถามเรื่องเหตุการณ์เหตุงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์มากกว่านะคะอันสิเว้ากับแม่ก็สิเว้าเล่นเว้าหัวกันได้เลยแนวนะคะเดี๋ยววันข้างหน้านะคะเดี๋ยวมื้ออื่นนะคะโตโต้สิไปฉีดวัคซีนเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเดี๋ยวโตโต้ก็อาจสิคลิปเฮ็ดคลิปเรื่องฉีดยาฉีดยาวัคซีนมาว่าเป็นแบบใดบ่เนาะค่ะก็สิเฮ็ดคลิปนิดหนึ่งแหวกแนวไปนิดหนึ่งเด้อค่ะฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเปิดอย่าเบื่อกันเด้อชีวิตของเทยไทยคนนี้เนาะค่ะเรื่องเล่าหลากหลายอย่างแต่ละคนการเดินทางเส้นทางของชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะอันใดเป็นใดเป็นแง่คิดเป็นข้อคิดดีๆเฮาก็ไปฟังเป็นความบันเทิงนำฟังไปปรับเปลี่ยนปรับใส่กับชีวิตเฮาได้ก็ว่ากันไปเนาะค่ะบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะกว่าสิมีวันนี้หลากหลายเรื่องเล่าเนาะค่ะสู้กันมาเนาะค่ะยังหายใจอยู่เราก็สู้กันไปเนาะค่ะล้มบ้างลุกบ้างล้มได้แต่อย่านานเราก็ลุกขึ้นสู้เดินหน้ากันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปมันก็ยาวเนาะค่ะอยากเว้าก็เว้าได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเรื่อยๆด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ